สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ ก็มาพบกันกับเกมที่ชื่อว่า AC Unity หรือ Assassin's Creed Unity นะคะ เป็นหนึ่งในซีรีส์ Assassin's Creed นั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาคใหม่นะคะ ก็เล่นใน พี ps4 มาดูกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ ก็มาเริ่มกันในส่วนของ Introduction เกมกันก่อนนิดนึงเนาะ ซึ่งตัวเกมนะคะก็จะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
The past
แน่นอน
is not lost.
โดยที่จะเกี่ยวข้องกับคนในยุคปัจจุบัน
The past
แต่จะ
lives inside us.
ถูกนำมาทดลองเพื่อที่จะไขความลับที่เกิดขึ้นในอดีตของ
Encoded in the double helix
บรรพบุรุษของ คนคนนั้นนะคะ
are the experiences of our ancestors.
ในภาคก่อนๆจะเป็นเนื้อเรื่องของ Desmond Miles นะ
After three decades of research,
คะ Desmond Miles แต่ว่าภาคนี้
our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces.
ก็จะเป็น อของไม่ไม่ใช่ Desmond Miles นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับแยกออกมาอีกทีนึง
We have unlocked the lives of our forebears.
แต่โดย โดยรวมแล้วเนี่ย เนื้อหามันก็ยังเกี่ยว กับดี
We have opened a window
เอ็น เอนะคะซึ่งเป็นเกลียว
into the past.
ลักษณะเป็นเกลียวเหมือนที่เพื่อนๆเห็น เมื่อกี้เขาเรียกว่า Double Helix นะคะ
This is total immersion
คือมีสองเกลียว เขาก็มีการศึกษาตัวเกลียวตัวนี้นะคะแล้วก็พบว่าสามารถที่
entertainment. With the press of a button,
จะย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็พบว่า
you will experience the most pivotal moments in history.
เนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง รุ่นปู่รุ่น
All from the comfort of home.
บรรพบุรุษพวกเราของพวกเราเนี่ยถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรานี่เองนะคะ
Welcome
ซึ่งโครงการนี้อ
to Helix,
ยู่ภายใต้การพัฒนาของ
where the past
Abstergo นะคะ โดยใช้ เครื่อง
is your playground.
ระบบใหม่โครงการใหม่ที่เรียกว่า Helix นะคะ เหมือนกับเป็น Level Up ของเครื่อง Animus ในภาคก่อนๆ คราวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเลือกตัวอื่นได้ เพราะตัวอื่นก็จะเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องของภาคก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกกันใหม่คือ The Tragedy of Jack de de Molay นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือก play ได้อันเดียว คนนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนคนนี้เป็นคนหนึ่งในเทมพลาเทมพลานะคะ ที่
Last of the heroic Knights Templar,
เขา เนี่ยถูก หักหลัง
Jacques de Molay was a man of principle,
โดยคนที่เขาเชื่อใจมากที่สุดก็คือกษัตริย์ของฝรั่งเศสค่ะ
a towering intellect,
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกริ่นนำยังไม่เข้าเรื่องทีนะ
betrayed by those he trusted.
คะในเรื่องจริงๆ
In this episode,
หรือเนื้อเรื่องหลักที่เกี่ยวกับตัวละครที่ชื่ออาโนเนี่ยจะอยู่ใน part ถัดไป เพราะฉะนั้น part นี้ขอพูดถึงเรื่องเกริ่นนำก่อนที่จะถึงในส่วนของอาโน คือมาดูที่มาว่าทำไมเนื้อเรื่องต้องไปเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสก่อนนะคะ คราวนี้เรามาอยู่ที่ปารีสนะคะ ฝรั่งเศสในวันที่ สิบสาม ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้า อ่ะ <laughs> โทษค่ะพูดผิด ก็พบว่าตอนนี้นะคะคือมีกลุ่มคนคนหนึ่งพยายามที่จะเข้าไปภายใน
Who goes there?
สถานที่แห่งนี้นะคะ
A friend of the temple.
โดยใช้วิธีกลลวงเหมือนกับบอกว่าเนี่ยมีสารสำคัญส่งมานะจาก
Throughout. The council's message was absolute. You're not welcome here.
คิงฟิลิป
I must speak with the Grand Master.
เลยของฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปโดยด่วนเข้าไปพบกับเดอร์มอ
He's in session. They all are.
ลอย
Another day, perhaps.
ผู้ชายที่เป็น
King Philip disagrees.
เหมือนกับ principal หรือเป็นหัวหน้ากลุ่มเทมพลาในฝรั่งเศสนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นแผนลวงเพื่อจริงๆแล้วเพื่อเข้าไปกำจัดบรรดาเทมพลาที่อยู่ภายใต้สถานที่แห่งนี้นะคะ เพื่อจะสังเกตเห็นว่ามีทหารอยู่ข้างนอกเต็มเลยเห็น
Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
ไหม และแล้วก็ถูกฆ่าฮ่าคนที่ฆ่านี่ไม่ใช่ใครอื่นเลยก็คือตัวเอกของเรื่องของเรานั่นเองก็คือบรรดาพวก assassin นะคะ เทมพลากับ assassin ในเกมเกมนี้ไม่ถูกกันเนาะเหมือนหมากับแมวเราก็จะเห็นว่าบรรดา assassin กำลังฆ่าเหล่าทหารหมดเลย เขามาที่นี่เพื่อที่จะจำกัดจำ
We are betrayed.
กำจัดเทมพลาและเดอร์มอลอยผู้ชายคนนี้หัวละล้านเนี่ยนะคะ
Draw your swords, men! Defend the temple!
Not you, brother.
เดอมลอยก็ห้าม
I have a different task for you.
ลูกน้องเขา ไว้คนหนึ่งก่อน บอก ว่าให้ตามฉันมาเลยนะ
Come with me.
โอเค เราเราทำหน้าที่บังคับตัวลูกน้องเดอมลอยนะคะ ในตอนนี้
Another hand could work here.
เดอมลอยก็บอกให้ฟังว่าคนที่เข้ามาเนี่ย
The assassins.
มันคือ assassin
I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
ซึ่งเดอมลอย ไม่รู้ว่าใครเป็นกบฏ
The assassins are far older than Masyaf.
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่หักหลังเขาในตอนนี้นะคะ
Their anarchic delusions are virulent as the plague,
แต่รู้แน่ๆว่า assassin แอบเข้ามาในค่ายเรียบร้อยแล้ว
and less easily eradicated.
แล้วก็เราจะต้องไปกำจัดเราพวกที่มาเป็นกบฏและตามฆ่าพวกเรา
We will not prevail this night.
เดอม ลอยก็ออก
If we make haste, we may yet save our order.
คำสั่งกับเรานะ คะว่า
What must I do?
ให้ไปเอา artifact
Go to the tower.
artifact เป็นสิ่งสำคัญของเทมพลานะคะ
Take the sword and the body. Hide them.
ซึ่ง assassin พยายามที่จะขโมยมันไป
They must not fall into the assassins' hands.
เพราะฉะนั้นเดอมลอยก็เลยบอกเลยไปไปเอา
Well, Master, I won't.
artifact มาก่อนที่มันจะไปอยู่ในมือ assassin เพราะฉะนั้นเราก็จะรีบวิ่งไปหาจุดนั้นนะคะ ไปยังที่ที่ซ่อนของ artifact อยู่นะคะ Find the Templar artifacts นะคะ เฮ้ย อย่า อย่าดึงสะพานขึ้น ไม่ไม่ทันแล้ว เราต้องรีบเข้าไปเอาก่อนนะคะ โดยใช้เส้นทางอื่น เพราะว่าสะพานถูกยกไปแล้ว ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ วิ่งก็กด อาร์ สอง ใครใช้ พี ซี ลองเรียนรู้เอานะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช้ control อะไรอะ พี ซี ตอนนี้แป๊กกี้ใช้ ps4 นะคะ ไปไต่ไปเอาของก่อนที่ Assassin จะขโมย artifact จากเราไป ตอนนี้เป็นฝ่าย Templar นะ เพราะฉะนั้นก็ขอเข้าข้าง Templar นิดนึง โอ้ มีระเบิดควันอย่างนี้ไม่ใช่ใครอื่นเลยนอกจากพวก Assassin เมื่อกี้เหมือนมันจะวิ่งไปนะ วิ่งผ่านหน้าเราไปเลย แม่ มามาให้ฉันกำจัดแกซะดีๆมา โอ้นั่นไง นั่นไง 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 ไป รีบไป kill the assassin นะคะ ไปฆ่านะ ฆ่าจ้ะ ฆ่านะฆ่า <laughs> แก เอาของของฉันคืนมา วิ่งเข้าไป มันก็วิ่งเร็วอะนะ <laughs> ไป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  ไม่ทัน มานี่ มาให้ฉันกำจัดแกซะ โอ้ อีกละ เฮ้อ มันหนีเราไปอีกแล้ว หา assassin อยู่ไหน แกอยู่ไหน โอ้ อู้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 โอ้ยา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  มา มาสู้กันหน่อย กด O นะคะ parry กด O เหมือนกับเป็นการ counter attack อะคือร้อยมันโจมตีเรามานะ แล้วก็เรา attack มันกลับ สี่เหลี่ยมก็คือ attack ธรรมดา มา นี่แน่ นี่แน่ ใกล้แล้วใกล้ตายแล้ว เออ ตายไหม ไม่ตายอีกวะ ทำไมแกตายยากเนี่ย อ้อ ขี้โกงชิบ ไป ตามมันไป ตามมันไป อย่างกับนินจาพวกนี้ อ้อ มาฆ่าทหารเราด้วย มา นี่แน่ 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 ไม่ตาย ไกลละ ลบลบลบ อู้ อู้ ลบ อุ้ย กลับ มันโจมตีตอนสามครั้งอะ <laughs> หลบแค่สองครั้ง ดาบหล่นละ มา มาช่วยกำจัดแกมา เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ดาบมันคืออะไรอะ ดาบของเทมพลาร์ เฮ้ย แปลกดีว่ะ อ๋อ เอาของคืนมาได้เรียบร้อยละ เฮ้ เย่ ได้ของ ได้ artifact มาก็เอาไปซ่อนนะ เย่ เราไม่ต้องเดิน ฉากตัดมาที่ซ่อนเลยเจ๋ง <laughs> อ๋อ นี่คือที่ซ่อนของนะคะ Codex Pater อ่านไม่ออก <laughs> ไม่รู้แปลว่าอะไร ช่างมันเถอะ แหม ดูที่ ของใช้แล้วก็ต้องเอามาเก็บไว้ที่เดิม อาวุธของเทมพลาร์ ฮ่าฮ่า ฮ่า โอเค จะเป็นไงต่อมาดูสิ เราเก็บของเรียบร้อยละ เฮ้ย เดินมาลอยโดน โดนจับไปแล้ว เราซ่อนของได้แต่เดินมาลอยจับเราไป โอ้ ตาย assassin ก็ฆ่าเราอยู่ดีอะ เออ โอเค แล้วก็พบว่าของยังซ่อนอยู่อะ แต่ว่า ฝ่ายเทมพลาก็ถูกฆ่านะคะ เจ็ดปีต่อมาเป็นยังไง ขออภัยนะคะ ตอนนี้แบบไม่สบายมากอะ เพิ่งไปไฮค์มา แล้วมันหนาวมาก ก็เลยแบบโอ้ยภาคไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ ได้ยินไหม นี่คือเดิมลอยในเจ็ดปีที่ถูกถูกจับตัว แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาประหารนะคะ คนที่นั่งอยู่นี่ก็คือเป็นกษัตริย์ของฝรั่งเศสในยุคนั้น เดิมลอยก็บอกเลยนะว่า ขอสาบบรรดาพวกเนี่ย curse นะคะ แปลว่าสาบ ขอสาบรุ่นต่อไปของของเอ่อกษัตริย์ฝรั่งเศสไปเลยอ่ะ สาบว่าจะต้องอยู่ เขาเรียกว่าไงนะ
Consumed in flames of hunger and wrath,
อยู่ภายใต้แบบความโชคร้ายจะเจอกับความ
thus came the age of true wisdom to a blistering close.
โชค ร้าย ต่างๆนานา นะคะ ฝรั่งเศสตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็
The Knights Templar, once the proud shepherds of order,
จะเจอกับเรื่องร้ายๆแน่นอน
peace, and illumination,
เพราะประมาณคำสาปของเดอร์มลอยนี่แหละนะ
were no more.
แต่เดอร์มลอยก็ถูกฆ่า โอเคค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ ในส่วนของเดอร์มลอย ตอนนี้เราก็ฟื้นขึ้นมา อันนี้กลับมาในยุคปัจจุบันแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่กลุ่มของ Abstergo ผู้หญิงคนนี้นะคะ
Disorienting, so I'll be brief.
เหมือนกับ เป็นคนที่
I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today.
ควบคุมเรา อยู่เนาะ เราก็ถูกทดลองอะนะคะ
Please listen carefully. Abstergo is using you,
แล้วก็บอกเลยนะว่า Abstergo ใช้คุณอยู่นะเพื่อที่จะ
hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data.
hijack หรือขโมยนะคะ hijack แปลว่าขโมยขโมยเหมือนขโมยข้อมูลสำคัญผ่านทาง
These guys have their fingers in countless corporations,
ดี เอ็นเอ
governments, media outlets, and N G Os.
ของ คุณนะคะ โดยไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เกิด
But now,
ขึ้นเกี่ยวกับบรรพบุรุษของคุณ
they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should. But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence
ดูเหมือนว่าจริงๆเราก็ ไม่มีทางเลือกที่จะปฏิเสธพวกเขา
uh, A D sixteen B thirteen I eighty-seven.
นะเพราะฉะนั้นเราต้องเหมือนกับทำงานให้เขาไปโดยปริยายนะคะ
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers.
ดูเหมือนว่าจะ เจอกับอ่า memory ที่มัน
For now,
ไม่ต่อเนื่องกันหรือความทรงจำที่ไม่ต่อเนื่อง
we'd like you to experience a small sample.
กันภายในยีน
This should help you understand our struggle.
ของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเรา ก็จะมาเข้าไปสำรวจ
And after that,
แล้วก็ดูว่ายีนเหล่านั้นมันเกี่ยวข้องกับอะไร
you can decide for yourself what comes next.
แล้ว มีประวัติอะไรสำคัญสำคัญบ้างที่เกิดขึ้นนะคะ
We'll be waiting.
ระหว่างเทมพลาและ Assassin โอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่อง prologue หรือว่าโหมโรงเกริ่นนำไปนะคะ เราค่อยไปดูกันใน part หน้านะคะ ซึ่งจะเป็น part เปิดเรื่องละนะ ก็จะไปเจอตัวเอกตัวจริงของ AC Unity นะคะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย